กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อ และก่อนจะเข้าเบิ่งข่าวส้มกับฝากกดติดตามสองเจสายแดกพอดีแท็กเนี่ยพี่น้องกด ไลค์กดแชร์พี่น้องจ้ากดเบิ่งกดส้มขอบคุณล่วงหน้าจ้า มาหาเจต่วนโดยกระทันหันพี่น้องเอ้ย มารีวิวอ่า เที่ยงหน้าน้อย ผ่านมาในเฮือนดีเนี่ยก็คนนั่นประมาณสิบ
มาเมื่อคืนไง
เอาอีหยังคือ
มาเมื่อคืนเนี่ยสี่หาคน
ประมาณสิบ
อีหยังคือเป็น
พอแทกก็นั่งอยู่กับพ่อบ้าน
อีหยังคือเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าเฮือนดีนะติดทางพี่น้องเออเฮือนซบมันติดทางเนาะ
นี่คือน้อยปาน
มาเบิ่งเจตวนโอ้พี่น้องมันเฮ็ดอะ <laughs> กูว่าสิไปส่วนอีดำมาเฮือนดีผัดคือสิเอาบะไก่อีแคทมาเสียประกันภัย ล่าสุดพี่น้องฮิ้วมองหนึ่งขาว
คักไป
ตะกี้ คักเลยเฮ้ยคักละ คือบานนี่นะไอ้บ้านเลย เออ ต่อข้างนั่นแห่งก็คือ อ่าต่อหันต่อนี่สี่มุมเอา เอาลงไป
พี่เจ๊
ต่อแต่ทางนั้นบ่
ฮะ
ยังไม่ได้ต่อแต่ทางนั้นบ่
สวัสดีพี่น้อง
เจ้ตวนมาขึ้นนี่กลับจากโมงแหละฝนตกหำ
พอดีทุบเช้าทุบ
เฮ้ยฝนนะมันไปจังสามมันไปจังสาหัดบ้านเฮานะบ่มีพ่อเม็ดบ้านนโมงนะ
เอามองตกกะกันมองวานข้าวกันเงียบเงียบ
เออสร้างเป็นยังวะ สุกามาเกือบสองทุ่ม โถ
สองสองทุ่มเลย
อ้าวสิควมสิความหวยมากพี่ไอ้มึงเอารถมาสิความหวย
สองทุ่ม
ทั้งรถบ่ใคร ว่าน้ำไหลตาดตาดมา
ในห่วยน่ะ
น้ำมาก
ฝนแห้งเหนือพี่น้องเอ้ย
ถ้าเป็นเฮิงเติบนะเอาขวรถความบ่ได้ครับไปขวครัว
โอ้โห
เรื่องของเข้าเผื่อมา
ผูกป้า พี่น้องเอ้ยกันนี่แหละเห็นบ่ได้เอาผ้าตั้งมุ้งเนาะ พอสังกะสีตัวนี้กับเจดำเอาให้พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
ก็มีสีดำแล้ว
เอามีของเจดำแล้วแล้ว สังกะสีเก่ากระเทิบมันบ่ กระเทิบเทียง
สังกะทีมันมากเฮือนมันชื่อเฮือนน่ะเด้
อ๋อมันเหลือ
อืม
เออมันเขาก็เลือกเอาแผ่นดีๆมุงเฮือนเนาะ ก็เหลือสมนี่พี่น้องเอ้ยตามนี่ตามที่เห็นเนาะ
เขาก็บ่เลือกเอาตัวเขา สร้างคือว่าแล้ว
<laughs> ไอ้สิไปเลือกเอาตัวขี้ลายมุงเฮือนเนาะว่า นี่ไม้อันนี้ก็ เอาจากสวนพี่น้องสวนบักโม่บักกะโพดเฮาเนาะนี่นี่นี่
เก็บมา
นี่เก็บมานะแม่นเบิดเลยพี่น้อง
ใหญ่แล้วก็หัวยุบๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
น้ำลายอยู่อยากได้ให้ได้ตุ๊บนะ
อืม อะไรอยากได้ตูบอยากให้ได้ตูบได้เลยเด้อบ้านนี่แม่ใหญ่เอ้ยมาบอกเลขเขาเด้อบ้านเขาลงมานอนก็ได้
บอกเลขได้บ้านได้ตุ๊บนะ
อ่า ลูกชายก็ กินข้าวเช้าอยู่ห้องแม่บักแท่นแล้วก็เขาแม่บักแท่นพ่อบักแท่นสิไปส่งเขางานสิเริ่มงานตอนบ่ายสอง
อืม
อืม
โอ้แขกมันเป็นเลยเนาะ
อืมยังแต่เมียหั่นแหละ จะให้เขาอยู่ทนอยู่ได้หั่นแหละ เอฟ ซี ว่าหลักไปบ่ไปถือกฎหมายบ่ถือกฎหมายพี่น้องก็บ่ได้หลักไปไปโลด บ่ได้หลักไปชีวิตหลักไปจังไดเนาะ อันตรายนะมาอยู่ฝั่งไทยไม่มีใบอยู่ซั่น ไปถือพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลักไปเนาะ
ดีแท็กก็มีบัตร
อืม อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาอยู่เฮือนผู้เดียวมื้อนี้ป้าเฮือนหลอกเฮือนไว้ เด้ตูบน้อยก็ได้
คนกันเนาะคนอัน นานะมาคือว่าแล้วยามให้ยามนา
บ่แม่นยังไงนะ
เจ้าไปเขา
เขาศาสนาคริสต์ค่ะ
ก็บ่อยากอันนั้นได้
ทงห่างเยื่นถิ่มไว้บ่นี่นะ
ตรง
ทงบ่มีเงินเนี่ย
ตรงมีแต่โทรศัพท์
<laughs> อันเงินประกันภัยเจตวนกับไปเขาบ้านนโมงแต่ว่าให้น้องแคทสิเสียให้ว่าซั่น
เคสน้องเคสสิเสียหายบ่มีเงินเสีย
บ่มีเงินเสีย
ก็สิเอาให้ก่อนใช่ไหมยามได้จะเอาให้
พอเจตวน หากับไปข่าวบางบ่เฮิงพี่น้องเอ้ยคนจะมาตาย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 ลง
มันลายเด็กนะจนบ่มียืมน้ำพอดีแท็กก็เฮ็ดเทียงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เบิด
นั่งเขา นั่งเขาทางอยู่บ้านน้อยปังแน่ทางน้ำบ้านนโมงแน่พี่น้องเอ้ย น้องเคยและแนะนำให้ไปเขา
มันก็สามเด็กเลยเนาะ
อืม
สามศพ
หัวละสิบพันกีบพี่น้องหัวละสิบห้าบาทเนาะ สมมุติเฮือนเฮานี่มีจักคนนี่ เพิ่นเอาลูกไผ่เพิ่นเขาได้พอบังหำ
กูได้เจ็ด
หกสิบพันพี่น้องเอ้ยหัวละสิบพันกีบหัวละสิบห้าบาทเด้อพี่น้องเด้อตามนั่นแหละ
หัวละร้อยเศร้าบาทอัน
มึงนะบักหลีกนำบ่
ร้อยเศร้าบาทบักลิกเนี่ยบ่ได้เอาเขาทางน้ำมุง
อ๋อเขาทางนั้นน้อยปัง
เขาทางน้อยฟัง
บักน้อมอีนี่เอาเขาเบิด
อืมมีนา
โอ้ อืมอืมอืม
ทางนั้นนะเขาใหายไปซื้อเขาไม่มีนานะประทอดหาปี
เออ
อันนั้นบ่ใส่บ่ตัวนี้เฮ้ย
บ่พอแล้ว
มันสิบ่อันนั้นบ่น่ะ
อันนี้คือกระเทิบงัวพี่น้อง
เห็นไหมครับ
มึงสิมุ่งตัวใดนี่ตวนมึงสิแอมตัวใดน่ะ
นี่สองอัน
ทางนี้นะทางนี้มีเทิบแล้วพะสิแอมเห็นยัง
เอ้างัวกระสิดขึ้นแต่ว่าขี้งัว
<laughs> บัดนอนย่านงัวสิดขี่มันขึ้นพี่น้องเอ้ย ไอ้มันเทียงเจ้าน่ะมันดอยทางนี้ได้จะเบิ่งแม่
ไหน
ทางเจ้านอนนี่หัวมันดอย
ดอยบ่
มาเบิ่งในตวนมาเบิ่งแน่
บุกเทียงได้ได้ยัง
จะนอนดมขี่เจ้าของเลยขี่ไล่ลงหัวมึงมาเบิ่งในตวนหัน
ดอยบ่ดอยก็พอแขกเป็นช่างเนาะ
เออกระดอยนี่แหละสู้
อืมบ่ดอยจะได้กับมาแน่บ่นึกว่า
ห้องนั่นผัดนู่น
ว่าได้สินอนปิ่นหัวไปหู
นี่ประจำที่บ้าบ่ถ้านอนก็นอนมากินมาพี่แล้ว
บ้าพาสิปิ่นหัวลงใต้
ควงนอนควงเนาะ
คาลัม
นอนควง
ปิดทางไหน
เป็นควงเถียง
อืม เหมือนคนตาย
หนูนเอาหนูนเอา หนูนหัว
มันพูดเทียงได้บน
<laughs> จะเหตุแน่ใด <laughs>
มาให้มาจับเลย
ฮู้แม่นแท้นั่นฮ้อนไอ้ว่านเอ้ย
เว้าได้แต่บ่ได้จักอันนี้นะ
บ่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 เฮาสิบอกเฮาสิบอกเจ้า
เป็นไงจ๊ะ
เอาก็ไว้
เอาไม้ เอาไม้ก่อออกขึ้น
ก็ขึ้นบ่
เออ
บ่แล้วลงบ่
เออ
แม่นความชอน
แม่นเจ้าจะไปอาตึบเอาไม้ก่อขึ้นนี่ตีไม้ใส่นี่
เออก็ กระตอกแต่ทั้งเทิงมันนี่นะจ๊ะ
ต่อข้างเทิงเอาไม้แนบด้ามแม่เด้อข้างเทิงน่ะ มันสิหลุดได้ฮะก่อขึ้นก่อลง
ข้างในงัวมันตีตายเลยกันขี้งัวนะ
บ่แบบ เอาเอาตีเอาใส่
นี่นะเว้ยบัดแล้วก็พาดขึ้นนี่นี่เนาะ
เอาไม้สิเปอะมันตอกใส่ตะปูแบบนี้แปะใส่อันนั้นน่ะเข้าใจแล้ว
นี่นะไม้เปีย
เออไม้สิเปเป
นี่นะไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่ไปเปก็ได้พันใส่ค่ะก็ตอกตะปูแนบใส่ไปเห็ดนั่นน่ะมันสิรุด ก็จะไปตอกไปนั่นน่ะ
เออเอามาตอกใส่เบิด
นี่นี่ จะเห็นแล้วจะสามอันแล้วมาตอกใส่แล้วก็
อืม เออ
นี่ก็เอามา
แล้วก็เห็ดไม้
มายูข้ามาใส่ตีนมันนี่เนี่ย
ตีซะนี่แล้วก็เวลาน่ะก็กวนขึ้นเน็บเวียนโอ้ยสิไปตีตึบเจ้าของจังได
มันจะมอง
มุดมัดได้ข่อยคะแนนนี้
เอ้ย ขึ้นไปจับตวน
เอาไม้ข้องขึ้น
มาภายนี่ มาตวน มาภายนี่นะ นอนตากแดดนี่
มาสู้ มาลงกู
เนี่ยจะหนีมันก็ยังพอแห้งเอาเขาคืนไปเขามามันนะ
อืมเอาขาไปกันยังมุนมัดแหละมีแต่เกาะไว้โลด
เออเอา เอามายูค่าใส่ทั้งหลุมมันน่ะ
ว่าได้ไปหายายแปรจะเป็นอะไรยายแปร
เออเราตกกะแล้วอะไรเนี่ย
อีซีมาบ้านอยู่บ่น้องมันนี่เนาะหรือเผากะอยู่เพื่อนแทนยายพาม
นี่บริมามันนะ
ไปโทรหาอีซี
มันจะมึกบุญว่ะ
มันไปติอยู่บ้านนายุงมันว่ะ กลับตีหนึ่งตีสองบ่เลยจังใดนี่แหละ เฮ็ดเที่ยงแล้วสิไปใส่ต่อนี่ตวน
บ่ได้ไป
น้ำบกไว้แล้วลงมาน่ะ
บุไปแล้ว ว่าสิเอากะทำไมมันตกยังเว้นได้
ตกอยู่ตรงนี้
มาใส่อันนี้เอากะในนี้
เฮ้ยมันทะ ไทยอยู่ในเขียวอ่ะ
โอ้ กูว่าต่อไปน่ะตกอยู่หน้าเจ้าของพี่เผาเอา
ตกก็ตกอยู่หลุมกูแล้วกูกุกเชือก
ว่ากกเสือมาก็ได้
อืม
มองน้ำมัน
ตกอยู่พุ่นแล้วต้นเสือกใหญ่ฮะ
เดี๋ยวผูกงัวใส่สักก่อน ปีนาสักก่อน ปีนี้มันบ่นะ ท่าน ท่านอยู่แล้วก็ได้ปีนี้ก็ได้ว่า
มันหัวอยู่
จักแล้วบ่ทันได้เห็นหมด
บ่ได้หัวทั้งเทิง
บ่เห็นหม่องหัวบ่
อืม
มันคือกุงปูกุงปึ่งไงซะ
เอามาด้วย
ปืนกับมันไล่ท่านเด้
ผ้าเขาด้วย
มันหัวจะเล่นหมกหนังแล้วแถวที่ไอ้มึงซนมุมจักรซีปะตกอันบดีเข้าใน
อันนี้หัวหม่องนี้
อืม
โอ
แทนที่สิเอาตัวดีเนี่ยเข้ามาในกูอ่ะ
้ ย มึงดู
อืมจะเห็นนี่ได้
เอานั่นไอ้วัน แนวเจาะสังกะสีนะมาติด
บ่มันจะเอาสังกะสีซ่อนไปใส่พุ่น มันสังกะสี
ยังอ่ะนะ คืนเธอเลอะอยู่เทิง
มันงอมันบ่ถึง
แน่
กูต่อไม้
เก็บมาแต่สายสมัยนี่นะ
จะเอาตัวเอาลงมาแล้ว
ไม่ใช่
นี่แหละแป้นแป้นนี่
เฮ้ยไม่ตัวเอาลงมาแล้ว
อืม
มันเหลือ
เที่ยงหน้าสี่สาวกลายเป็นหกพี่น้องกลายเป็นแปดทางกระเถิบงัวพอดีผม
เป็นเป็ดเสาบ่
<laughs> แปดสาวพี่น้องเอ้ย ทางกันแปนได้อบัดนี้เด้อ
ดึงเข่งด้วยดึงไปเข่งด้วย
เออ เป็นเลยบ่
<coughs> กูนั่นกูระเบาสาวมันยังจากต่ำพวกสาวงัวนะ
ไปบ่
ยันน้ำบ่ไหลลงเด้
มันตั้มบอกมัน
มันจะอยู่ได้จักปีอันนี้นะบ่ผาตังเนี่ยบ่
ปีเดียวนี่แหล้ว
ประมาณปีเดียวปีหน้าได้ใส่ใหม่อีกแล้วโอ้
นี่นะก็จะถือเลขก็ได้ซื้อช่อง
แต่ว่า ไม้โยคะเนี่ยบ่ได้อันแหน่นเด้อ สิได้ก็ใหญ่แต่สองปีสามปี ปีปลายสองปี คือว่าแล้วบ่ได้ถึกผลเนาะ
บริสุทธิ์พ้น
อืม สังกะสีมงอะ
โอ้ย บ่ได้ฟังขอ
เออตอกแบบนั้นแล้ว แตกซ้ำ
นี่มาใส่ไปเท่านี้
เอาเล็กมามัดไว้ที่ไอ้บ้านมีบ่เล็กนะเออมัดอันนั้นนะ
เจ๊ข้างงานคน
ตะปูใหญ่โพด เยินน่ะได้เฮ็ดงานแล้วซะบ่
จับมาทันโทรทาง
ตูบน้อยพี่น้องเอ้ย ตูบน้อยเจตวนไผอยากมาอัน เล่นไพ่ไฮโลมาได้เด้อยินดีต้อนรับ
ก็จับไปบนแกะ
<laughs> มาได้เด้อพี่น้องเอ้ย มานอนเล่นกลางคืนกลางเว้นก็มาได้เด้อ คันแม่นต่ออีกจักสองเสานี่ใหญ่เติบแล้วนี่นะ นี่ต่อออกทางนี้
ไปทางนี้
แล้วก็
ตอนได้ตัวนี้ไม่ก็ยังเก็บต่อเอาเนาะ
อืมเก็บกระปิกระป๊อก
ถ้าบ่มีไม้สวนอะไรก็บ่เป็นซะ
อืมคันบ่มี
ถ้าเป็นที่ดอน
ถ้ามีไม้สวนบักโม่บักอันข้าวโพดแล้วก็บ่เป็นซ้ำว่าซั่น
จะเอาไม้นะใส่เฮ้ย จะเอาไม้นะใส่
เนี่ยพะน้ำหน้าเขาคืออยู่แท้เนี่ย
ตีนมัน
มาตวน
ก็ขึ้น
น้ำหน้าเขาคืออยู่แท้
ตรงนี้ขนาด
ถงห้าเราบ่มีฮอดน้ำบ่ได้กินฮอดห้อยโข่ง
โอ้ยเขาบอกมีเก็บนะจำที่ได้หลาย
นี่จ้อง
กูเลยอยากกินต้มห้อยโข่งได้นี่ตวนเอ้ย
โอ้ยคำ
ถ้าคนตกนะไปเก็บในหมองหน้าบ่มีน่ะ
คำนั้น
กูเลยโทรหามึงกูจะว่าโทรหามึงเพราะว่า
คันกูอยู่กูก็มาเก็บแล้วกูบ่อยู่
อยู่แถวนั้นมันหลายมังหอยนะ
ว่าน้ำบกไปเลย
มันลายแค่หน้าบ่มีนั่น
เออ แถวเฮาน่ะบ่มีแถวบ้านเฮานะ ไปเก็บก็สิได้แต่หน่วยสองหน่วยค่ะจักมันไปใส่เบิดตะกี้น่ะหลายได้ อืม
จริง
อืมอืม เฮ็ดอันนี้แล้วก็เป็นตาอยู่เลยเด้พี่น้องเอ้ย เถียงนาน้อยเจตวน
อ๋อ เอามายุข้ามาใส่ทั้งตีนมันนี่แล้วก็ก่อขึ้น
มี มีห้วนครัวขึ้นแล้วก็เป็นตาอยู่เลยเด้
เออพับขึ้นรถก็ได้เฮ้ย เดี๋ยวนี้เอามาตัวเดี๋ยวเอาน้ำมาดู
เดี๋ยวยามพ้นแล้วก็คันพ้นมาทางนี้สะอาดได้นี่นะ
นั่นน่ะศาสตร์กติกาอยู่ดอกบัวลังสีไม่ย่อลงไป
เฮือนครัวน่ะสะอาด
ไปอัดตึกกับบัวไว้
ได้เที่ยงอยู่ ส้นยามกินข้าว ไว้ติบข้าวติบน้ำยามฝน ก็ลงมานอนอยู่พี่ก็บ่ได้ฮุบครัวมีหยังก็กินอยู่เที่ยงเจ้าของบ่มีแล้วก็จำปาแดก
เออเอามาเล่นที่แฟนไปเลยทาง
อืม
เอาสิเอาเบิ้งสิเอาใหม่มาใส่ให้เบิ้ง เพียนเอาเฮ้ย
เอาซีซื่อๆแน่
ก็ขึ้นไปเขาเด็ด
อืม เอาสิซื้อกลมๆนะ ไผคือเว้าดังเท่าล่ะ
เสียง
ขาตั้งกับขาดนะเดี๋ยวนี้นะงัวกับสิหนาวอยู่ดอกว่าฝนมาเนี่ย
ไป
มันห่างโพดไอ้วัน
ยังห่าง
ไม่เจ้าน่ะเจ้าน่ะพ้นมาแล้วมันโยดอ่ะ
โยนยังกูคนนี้ไปเถอะ
เออมึงแนบทางเทิงบ่
บ่ บ่สิยังสิใส่อยู่ตัวนี้นะ
พอมันจะซ่อนใส่อยู่ตรง
เออมันใส่
เนี่ยเป็นโขดเป็นโคยเป็ดแท้นี่นะ
เบิดเลยนะมันเบิดเลยซื้อ
โอ้ เอาไม้อะนะตอกไหนบ้าน เอาไม้ห้องก่อนจังตอก ก่อซะก่อนก่อเขาก่อนเด้อก่อขึ้นวิดประมาณ ก่อใส่ซะก่อนจังตอก
ต่อ
ก่อ
เอออยู่ครับ
อืม
ตอนนี้ ตอนนี้บริตอกสัญญาณเลย
แล้วจะขึ้นตอก
มันจะไปต่อไปยามมันแล้ว
บ่ละ อันนี้ก็ตัวนี้
ก็มันกันเนี่ยที่เก่าเลยไปแล้วจะไปต่อ
โอ้
เพราะ
หอยวันตัวนั้นบ่ได้ใส่บ่
ไป
พ้นบ่สาดบ่
เอาเสียแล้วสิตอกไปอยู่
สังกะสีขาดได้มาแปะใส่
จะตีเขาดิมึง
เบิ่งเฮ้ย
พอ
เออเออเอาสั่นมีแหละพ่ออัน น้ำพ่อน้ำบ่เอาขึ้นแห้งได้มันสินี่เอาลงมาแปะนี่เพราะว่าพ้นนะมันสิสาดคราวนี้เออ ขนาดเจ้าคันลมพัดเจ้าก็หายังมาผูกเวลาเอาลงนะนี่ ตอกบาดนี่จับจับตวน
ตอกอันนี้มาตอกฟ้าให้
เออ
เจ้าอยากเอาไม้แปะตอกก่อนก็ได้ หรือสิตอกตะปู
บ่เอาอันนั้นตะปูแหวะก็ได้
ตอกอันนั้นขึ้นแล้วก็เอาก็ขึ้นนี่
เออเอาหาเอาเกาะแล้วเฮาก็หาแนว หอยไว้หาแนวซบไว้เฮาเกาะขึ้นก็ได้ ใช่ก็สิไปตอกตึบเลยกลางเว้นน่ะก็เปิดอาสาเปิดแอร์เลย โอ้เสี่ยวโทรมา
มันพ้นตกสารเขาเอาสังกะสีใส่ ก็มันสังกะสีเขาก็ยังอยู่
บัดมานอนแล้วก็สิฮู้หม้องได้มัน เปะมันเพมันหัวมันหยังก็เสริมเติมเอาละบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดมานอนก็ได้
คือขออีกเลยขอ
ได้กล้าก็สิฮุบครัวจะตัวหรือจังไดหรือเที่ยวเอา
ไม่กะอะไรก็ฮุบพัวแล้วเอางัวมา ขาเที่ยวแล้ว
ฮุบครัวพันยาก
ลงมาเลี้ยงแทนอยู่แล้ว
ฮุบครัวพันยากพื้นไผ่ห้องนอกห้องน้ำเนาะพี่น้องลำบาก ต่อไปก็ย่านมันเฮ็ดห้องน้ำอยู่พี่อยู่ถือเลขสามตัว เฮ็ดห้องน้ำเอาพื้นเอาไผ่อยู่พี่เลยย่านบ่ขึ้นเมื่อดอกพี่น้องเอ้ยคันมีไฟฟ้าก็มีห้องน้ำนะ เออกับมีใดน่ะ ย่านมันบ่เมื่อดอกอยู่พี่แล้วสบาย อืมหมองงัวอยู่ก็กว้างขวางดี บ่เปื้อนบ่เปื้ออีก ใครแต่ว่ากองพรแม่ย่าเพิ่นก็อยู่ติดหนทางพู้นพี่น้อง
อืมที่ทางทาง ทุกคนคือคุมือมันอ่านแล้ว
อืม
ก็อยู่แต่เพิ่น
เออ
นี่ นี่เลย
แม่มึงเอาผ้าไปใส่ก่อนดิ
เอาผ้าไป
พระนะซาชิมิในตารางก็บ่ได้มี
ไป
ไพ่ชิดเอามาของได้มา